สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนิวเกม Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่ากิจกรรม สายฟรีสายเติมนะครับวันนี้พี่บอมก็จะมาเน้นตรงกิจกรรมแจกโค้ดนะครับแล้วก็มีโค้ดฟรีนะครับก็คลิปนี้ 1,000 วิวนะครับก็จะแจกโค้ดให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะก็อย่าลืมแท็กผมด้วยละกันนะครับถ้าถึงเนาะเพราะว่าวิวก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับไอเทมโค้ดผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็น skin ปืนอะไรนะครับแต่ก็หลักๆก็ได้เป็นซองม่วงนะครับเพราะว่า เขาอะชอบเอาซองม่วงมาให้นะครับผมเนาะก็จะเป็นซองม่วงนั่นแหละนะครับผมเนาะใครที่แบบว่าดูอยู่นะครับอย่าลืมแชร์อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเนาะเพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับกิจกรรมสายฟรีก็มีทุกวันนะครับตรงนี้นะฮะช่วงที่วามอัดอยู่นะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับแบบว่าบอกเลยว่าคุ้มๆเลยนะฮะใครที่แบบยังไม่ได้ทำครับรีบทำเด้อ ใครยังไม่ได้ชุดนะครับรีบทำนะครับเพราะว่าได้ชุดได้ของนะครับผมเนาะคุ้มเลยนะครับประมาณนี้เลยหลักๆนะครับผมเนาะ หลักๆเลยนะฮะแล้วก็อื่นนะครับเป็นท่าทางไปเป็น ท่าทางต่างๆนะครับก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับวันนี้นึกว่าหายประมุกมานะครับตอนที่พี่บอกมาแต่คือแบบว่ายังไม่มานะครับผมเนาะก็น่าจะต้องรอก่อนนะครับเนาะโอเคนะฮะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับถามชามรับตึ้งๆนี่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมเนาะ กิจกรรมเยอะนะครับ โชคดีนะครับผมเนาะ เยอะแยะเลยนะครับสายฟรีนะสายฟรีจะเยอะกว่าอีกนะครับผมเนาะ สายฟรีดูได้ปฏิทินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ปฏิทินตรงนี้นะฮะ30 ธันวาก็ได้รับท่าทางฟรีนะครับแล้วก็ท่าวิ่งท่าโดนนะครับปรับใหม่ไอ้วอเสื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะ นี่กรอกไอเทมโค้ดก็กรอกตรงนี้นะครับกรอกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับตรงที่แคนดี้ได้เลยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสั้นได้ใจความนะครับผมเนาะก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับได้มีประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ